สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันวิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเปลี่ยนภาษานะครับของ Motorola gp338 plus เป็นตัวนี้นะครับรูปทรงสวยงามนะครับ พอดีมือพิเศษสุด 2 PTT นะครับ PTT A แล้วก็ PTT B นะครับA ก็กด A เห็นไหมครับ B ก็กด B นะครับ อันนี้ภาษาเห็นไหมครับ ภาษาเป็นภาษาจีนอยู่เห็นไหมครับ นี่ครับภาษาจีนอยู่นะครับตัวนี้บอกคุณสมบัตินิดหนึ่งนะครับรองรับ 4 ย่านความถี่นะครับ ก็คือย่านดำย่านแดงย่าน 400 นะครับ แล้วก็ย่าน air band วิทยุการบินนะครับ ตัวนี้โอ้ ตัวเดียวครบเลยครับ ตัวนี้ราคาพันกว่าบาทนะครับ ตัวนี้โอ้ถูกมากเลยนะครับวิธีเปลี่ยนภาษานะครับเดี๋ยวผมเข้าโหมดภาษาก่อนเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ครับ มันจะเป็นภาษาจีนแบบนี้นะครับนี่ก็คือสำหรับท่านที่ได้ภาษาจีนอยู่แล้วก็โอเคเลยนะครับแต่ถ้าท่านไม่ได้ก็ทำแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกนิดหนึ่งนะครับว่ารองรับ 2 ภาษานะครับ ก็คือภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนภาษาไทยไม่รองรับนะครับภาษาอื่นๆไม่รองรับนะครับรองรับ 2 ภาษาเท่านั้นนะครับ จีนกับอังกฤษครับวิธีเปลี่ยนภาษาให้ทำแบบนี้นะครับ กดโอเคไปหนึ่งทีครับปุ๊บกดลูกศรขึ้นนะครับ ไปเมนูที่ 18 นะครับ เมนูที่ 18 นะครับ เมนูที่ หรือกดลัดเมนูลัด 18 เลยครับ 18เมนูเลยนี้เลยเห็นไหมครับเสร็จแล้วให้กดโอเคหนึ่งทีครับปุ๊บให้เราเลือกเมนูครับเลือกเมนูกดถอยลงนี่ครับมันกระพริบอย่างนี้ให้กดโอเคเลยครับเลือกปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมาแล้วนะครับนี่ครับทีนี้เราเข้าเมนูมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับเนี่ยภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับวิธีเปลี่ยนภาษานะครับ มันก็ไม่ยากนะครับท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่เกิดมือไปโดนอะไรมันคืนค่าโรงงานอะไรพวกนี้นะครับให้ท่านทำตามคลิปได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ